แห้ง ใต้กอไผ่ สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกรอบด้วยครับหลังจากไป มื้อเช้านี่ไปเขตไปเก็บเห็ดละโงกมาเนาะพี่น้องได้หมู่หนึ่งงามๆอยู่ รอบบ่ายก็เลยมาอีกครับไปกินข้าวแล้วก็เลยออกมา หาเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าด้วยครับรอบนี้ <laughs> ว่าสิพอมีบ่
สวัสดีค่ะ
กระเทือนก็ ช่วงนี้ก็เห็ดมันออกเนาะพี่น้องก็เลย
เลาะแต่ป่าเด้อค่ะช่วงนี้พี่น้อง
หา ตุนคลิปไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ
จ้า
อยู่บ้านก็อยู่ซื้อดอก
มาเจอกับ สาวจิมกะช่วงนี้กะสิพาเขาแต่ป่าเลยพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดออกเนาะ
เขาตะปา ไปเมืองก็บ่ได้ดอกพี่น้อง เหตุผลหลักๆเลยก็โควิดก็แม่นครับ
โควิดระบาดหนักพี่น้อง
เงินก็บ่ค่อยมีก็เลยบ่ไป
บ่จำเป็นก็
ก็เลยเข้าป่าเลยครับช่วงนี้
บ่เข้าเมือง
ลมใหม่บรรยากาศดีดีพี่น้องฟังน้องเป็นตะมารังกินนั่นกินนี่ดีเนาะนี่แม่ห่มใหม่เบิ่งพี่น้องดู
เย็น
ห่มดีครับเย็นสบายเลยครับแต่ว่าน้ำในหนองก็
มีน้อยๆเนาะ
มีน้อยๆครับ นี่มีน้อยๆ ปกติเวลานี้สิบ่มีน้ำเลยเนาะมันแห้งแต่ว่า ฝนมันมาไวครับผม เดี๋ยวก็เป็นรุ่นเห็ดน้ำกันครับมันเห็ดตับเต่า เพราะว่าก็
ไปรุ่นน้ำกันค่ะ
มาเลาะเบิ่งหลายมื้อ ก็บ่เห็นมันออกเนาะรอบนี้ก็เลยมาอีกเบิ่ง มันสิมีบ่ ส่วนมากที่เบิ่งตะบ่อนเคยหาเด้อครับปะย่าง
พอแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs> คันมาเจอเลยบ่มองเคยหาพี่น้อง โอ้สองดอก
ดอก
โอ้ยมาเก็บนี่ครั้งที่สามเด้อครับครั้งที่สามกับสองดอก
เขาออกรอบละสองดอกสองดอกเนาะ
รอบละสองดอกสองดอก
บนนี้นี่
เป็นจังได๋ แต่สองดอกดอกเขาใหญ่เด้อครับดอกใหญ่บ่แม่นว่าดอกเขาบ่แม่นว่าดอกแก่นะครับเพียงแต่เขาใหญ่ซื่อ
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
ใหญ่แฮง ไต่กอไผ่ นี่ดอกบ่ได้แก่เด้อพี่น้องหงายท้องพี่น้องมึงเนี่ย หงายท้องเฮ็ดเด้มันหงายท้องคนเออ นั่นแหละ
<laughs> ว่าแต่งายท้องคน
ดอกกำลังงามๆเลย ก็ดิน ผมมาเก็บรอบใดก็ดอกใหญ่ทุกครั้งเลยครับอยู่บ่นี้แต่ว่าสิออกให้ผมแค่ครั้งละสองดอกสองดอก เสียงปุกๆเลย
แข็งเนี่ยพี่น้องดังปุปุ
เมื่อเช้ากับมานเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง
ปุให้พี่น้องเบิ่ง
หมู่นั้นมันนับเบิ่งแล้ว20กว่าจุ่มเนาะ20กว่าไข่
โอ้
นี่ดอกใหญ่เลยพี่น้อง
เบิ่ง
งามแฮง สองดอกแกงอิ่มแล้วเบิ่งทองเห็ดเด้อพี่น้องบ่ว่าเห็ดแก่นะครับแต่เห็ดแก่เขาสิออกดำๆเนาะ
พอดีเลยค่ะ
อันนี้เห็ดบ่แก่เด้อครับเพราะว่าดอกเขาใหญ่
พี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง
ดอกแข็งคัก
เห็ดตับเต่านี่เขาว่าเป็นยาได้เนาะ
เป็นยา
เขาว่าด้วยครับเพื่อนผมว่าได้เขาว่า
มันคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นยาเพิ่นว่า
เพื่อนๆพี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นยาครับ
พาไปลุ้น
ก็เป็นยาอย่างพวกกับบ่รู้ดอกนะเพิ่นว่าเนาะ
ลุ้นกันต่อพี่น้อง
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกะสิไปเบิ่งตะบ่อนที่เคยเก็บเด้อครับมื้อนี้
ลุ้นเบิ่งไม้ใหม่อีกค่ะ มันจะเคยออกเขาสิออกบ่
ไป บ่อนเก่าเด้อพี่น้องบ่อนเคยเก็บ จนบาน บานแต่บ่แก่เด้อครับ
ต้องใช้รุ่นเดียวกันกับหมู่นี้เลย
รุ่นเดียวกัน
ออกพร้อมกันเลยเนาะ
ก็ไผน่ะที่ออกไงเนาะแต่บ่มี ตับเต่า เมื่อกี้ FC ทางสาแก้วเพิ่นโทรมา จองเห็ด <laughs> ก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมกำลังได้2ดอกบักงี้เลยซั่นดอก นี่ดอกหนึ่งนี่ พูดดอกหนึ่ง เห็นบ่ ดอกกำลังงาม
มันบานเนาะ
เสียงฝนเทียมใหม่พี่น้อง บานแต่บ่แก่เด้อครับ บานแต่บ่แก่
มันแข็งอยู่
แข็งโป๊กเลยแหละ ที่ดอกเกือบเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เบิ่งล่ะดอกนั้นเห็นบ่โรยเห็นบ่ เข้าแค่บ่มาแค่ 2-3 มื้อเอง
ไปหาเห็ดผึ้ง
โอ้ดอกนี้โรยแล้วบ่ได้ นั่นเนาะแก่
แกง
ไว้นี่ไม่เป็นเชื้อ นี่เฮาบ่มาจะโรยเนาะ โรยดอกนึง ดอกนี้ก็ใหญ่ได้เบิ่งขาเขาใหญ่ครับนี่ โรยแล้ว เพราะว่าช่วงเมื่อกี้ไปหาเห็ดเพิ่งขมครับบ่ได้มา เห็ดเขาก็เลยโรย มาบ่อนเก่า มีอยู่ <laughs> เห็ดนี่ล่ะ
บ้าน
บานแต่บ่แก่เด้อล่ะ
กำลังบาน
กำลังบาน
บ้านผู้เวอเลย พี่น้อง
ง่ายคือเลย รอบนี้เห็ดคือออกบ่หลาย คือเขาบ่ทันออก
ดินบ่ดินแห้งต้องดินเปียก
บ่ได้แก่เด้เห็ดบ่แก่เลยเห็ดกำลังบาน
แข็ง
กำลังพอดีเลยเนาะ พูดดอกหนึ่ง วันละ 2-3 ดอก เห็ดตับเต่าดอกใหญ่พี่น้องเขาเดียวก็เต็มตะกร้า ข้างในนี่แล้วเคยออกลายนี่ แต่บ่เห็นมีเนาะ
แล้วดิน
ต้องดินเปียกๆชุ่มๆน้ำตอนช่วงน้ำหลายๆเด้อครับ น้ำเต็มหนองนี่เห็ดออกหลายแฮง ตอนนี้ก็เก็บเล็มๆไปก่อนครับผม บ่นี้บ่มีเลยครับเคยมาเก็บด้วยกันแถวนี้ บ่มีก็บางที่เขาอาจเก็บไปแล้วครับบางครั้งก็สิบ่ออกที่บางที่เขาอาจจะเก็บไปแล้ว คลิปนี้คลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง เพราะมารอเบิ่งแต่เห็ดตับเต่าอย่างเดียว เข้าบ้านเด้อพี่น้องน้ำกินก็บ่ได้เอามาเด้อครับ เห็ดก็ได้ ซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้อง
ซ้ำสิเก็บนี่เลยค่ะได้ซ้ำนี่แหละ
ดอก ดอกงามอยู่หุ่นดอกใหญ่ๆสองดอกข้างล่างบ่แก่เด้อครับ
ก็บ่ทันออกหลายเนาะ
พอเห็ดเขาดอกใหญ่ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณที่กดติดตามช่องด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง